Niggas in my grill tryna phase me.
กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานสอสิ่งชอช้างซอโซ่ชอกเชยอหญิงยอชฎาตับตักทอฐานทอนางมทูทอเท่านอนเนนดอเด็กตอเต่าทอถุงรอดาทอทุงนอหนูบอยมาปอปลาผอพึ่งฟอฝาพอพานฟอฟันภาษาทองมอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอสาราสอฤษีสอเสือหอหีบตอจุฬาออ่างฮอนกฮูกตาโต สระอะสระอา สระอิสระอีสระเอะสระอูสระอุสระอู กอไก่
กอเอ๋ยกอไก่
ขอไข่ ขอขวด
ขอไข่อยู่ในเล้า
คอควาย
ขอขวดของเรา
คอคน คอระฆัง
คอควายเข้านา
งองู
คอคนขึงขัง
จอจาน
คอระฆังข้างฟ้า
สอสิ่ง ฟอฟ้า
งองูใจกล้า
ซอโซ่
จอจานใช้ดี
ชอกระเชอ
ชอชิงตีดัง
ลอลิง
ชอช้างวิ่งหนี
ทอ ป ตัก
ซอโซ่ล่ามทีชอเชอคู่กัน
ทอทหาร ชอกระเชอ
ยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลันตอประตัก
ทอผู้เฒ่า นอเน ดอเด็ก ตอเต่า
หุนหัน
หอหีบ
ทอฐานเข้ามารองทอนางบนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่อง
ทอทหาร นอเน นอหนู มอม้าปอปลา
นอเนนไม่มอง
ฝอผึ้ง ฝอฝา
ดอเด็กต้องนิมนต์
ฟอฟาง
ตอเต่าหลังตุง
ฟอฟัน
ทอถุงแบกขนทอทหารอดทน
ภาษาเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ
ทอธงคนนิยม
ลอลิง วอแหวนสอศาลาสอฤษีสอเสือหอหีบตอจุฬา
นอหนูขวักไขว่บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม
ออ่างฮอนกฮูกตาโต
พอพึ่งทำรัง ฟอฝาทนทานพอพานวางตั้ง
อา อิ
ฟอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ
อุ อู
มอม้าคึกคัก
อุ
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
อู
รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงา สอฤษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้าลอจุฬาท่าพยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต
ยินดีตอนเก็บแครอท
ไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ออ่าง ฮอนกฮูก อะ อา อิ อี อุ อือ อุ อู
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ฌอกระเชอ ยอหญิง ศอชฎา
ดอชฎา
ฎอชฎา ตอประตัก ฐอฐาน ทรมณโฑ ทอผู้เฒ่า ณอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง พอ
ฟอฝา
สอสา พอพาน ซอซัน ซอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี รอ
สอเสือ
ส สอเสือ หอหีบ จอจุฬา จอจุฬา
ออ่าง
อ อ่าง คอคู่
อะ
อะ อา
อา อิ
อุย อ
อี
ี
อึ
อึ อือ
อุ
อุ อู